ตายกะนี่แหละเวลาเดียวกันเลย ก็มาคลอดบัดนี้
มันบ่แม่นมันบ่แม่นแต่ตายแต่คอเด้อมัน
ก่อนนั้น
มีก่อนนั้น
คอนั่นนั่น
อีก
อีก
นั่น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 
ใช่ใช่
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการใจอาสาทางช่องใจอารี่และ108share นะครับตอนนี้เราอยู่ที่สามแยก เรียกว่าอะไรดีวะ สามแยกต้นประดู่แล้วกันนะครับซึ่งมันมีอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับล่าสุดก็คือวันที่2เมษายนที่ผ่านมานี่คือวันที่11เมษายนนะครับที่กำลังถ่ายทำอยู่นี้นะซึ่งเราก็ได้ทำการแบบแจ้งทาง ผู้บริหารหมู่บ้านไปนะครับว่าแบบเอ้ยขอแสงสว่างมาได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเกิดบ่อยจริงๆนะครับเหตุตรงนี้นี่คือตายมาหลายศพมากคือบ้านเราก็คือมีวิญญาณเต็มไปหมด <laughs> นะแล้วก็ล่าสุดนะครับทีมผู้บริหารหมู่บ้านนะครับนำโดยผู้ใหญ่บ้านจรนะครับ บ้านห้วยจันแดงนะผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยจันแดงแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้งสองนะครับก็ได้ทำการนำ solarcell มาติดตั้งแล้วนี่นะเดี๋ยวตอนเย็นจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันสว่างกี่มากน้อยนะครับตอนนี้เราไปสัมภาษณ์กันก่อนนะครับนี่ผู้ใหญ่บ้านของเราเป็นคนแบบ advance งบประมาณในการจัดทำในครั้งนี้นะครับผู้ใหญ่บ้านจอน <laughs> ก็
เอาอันมาตอน
แล้วก็พร้อมด้วยผู้ช่วยทั้งสองท่านนะครับผู้ช่วยมอนแล้วก็ผู้ช่วยอือ <laughs> จริงๆเราไม่รู้ว่าเป็นความรับผิดชอบของใครนะครับอาจจะเป็นเทศบาลตำบลศรีวิเชียรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าอันนี้ก็คือทำกันแบบบ้านๆแบบ DIY แบบซื้ออุปกรณ์สำเร็จมาอย่างเงี้ยนะครับ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ใช่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าถ้าเกิดยังไงทางเทศบาลเล็งเห็นถึงความสำคัญของสิ่งนี้นะครับพิจารณาเซตใหม่มาก็จะเป็นการดีนะครับใช้ไฟอาจจะใช้ไฟจริงจังไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ อาจจะได้ประโยชน์ที่มากกว่านี้หรือเปล่านะครับ
ตายกะนี่แหละเวลาเดียวกันเลย
มัน
ก็มาคลอดบัดนี้
มันบ่แม่นมันบ่แม่นแต่ตายแต่คอเด้อมัน
มีก่อน
ก่อนนั้น
คอ
นั้น
อีก
นั่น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 
อีก
ใช่ใช่
นั่นนั่นมันมีหลายๆเคส
ใช่
แม่น แต่ว่า
นะครับ
เคสสองเคสต่อเนื่องกันมานี่มันสะเทือนขวัญมากๆใช่
มันสะเทือนขวัญเนาะ มันใกล้ตัวเราขึ้นมากๆนะครับ
ต่อไปถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างมันก็ จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
เราก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
นะครับ
เพราะว่าเราอยากให้มันมีไฟสองทาง ถ้าเกิดเราจะไปเดินเรื่องขอทางเทศบาลก็กลัว
ใช่ กว่าจะได้นั่นแหละกว่าจะได้อาจจะเป็นเราที่นอน
มันช้ากลัว <laughs>
กลางแข่งแงงอยู่ตรงกลางถนน
ใช่ <laughs> กลัวแบบนั้น
<laughs> อ่าฮะ
เราก็เลยต้องทำก่อน
อือฮึโอเค
โอ้ยอยู่นี่บท
อ่ะ
สามเทื่อละปั๊ม
จ้ะ
ซอยคนเจ็บในช่วงนี้
แมน ก็เหลืออีกหนึ่งอย่างก็คือตัดกิ่งไม้ออก
อ๋อได้ครับเดี๋ยวจัดให้นี่ก็ตัดไปแล้วส่วนหนึ่ง
ตัดมันก็ต้องใช้รถ เพิ่ม รถไป
อืม เดี๋ยวเราจะมาดู before after นะครับ ก่อน และหลังติดไฟนะ โอ้ย กล้องแบบแย่มาก <laughs> อ่ะ อันนี้ก็คือเปิดอยู่นะครับ นี่คือเปิดนะครับ ก็จะเห็นถนนนิดนึง แล้วก็ปิด อ่ะ นี่คือปิด <laughs> นี่คือปิดนะ ก็จะมืดครับ เพราะว่าขนาดเปิดก็ยังมืด <laughs> อ่ะ นี่คือเปิด อ่ะ เอาเป็นว่าดูแขนเราแล้วกันนะ แทนถนนนะ เพราะว่าด้วยข้อจำกัดของกล้องต่างๆนะครับ นี่คือปิด นี่คือเปิด ปิด เปิด อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุน <laughs> นอกจากไฟตรงหน้าบ้านเราแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่า ทั้งหมู่บ้านหรือว่าเป็นงบประมาณหมู่บ้านหรือว่า งบประมาณส่วนตัวของผู้ใหญ่บ้านนะครับ แต่ว่าวันที่แกมาทำอ่ะ แกมาทำคนเดียวนี่ไฟดวงนี้ เพิ่งมีนั่นเนี่ย ใช่ แต่ก่อนก็อาจจะ ไม่เคยถ่ายตอนกลางคืนให้ดูเนาะก็เลยจะไม่รู้ว่ามันมีหรือไม่มีใช่ไหมส่วนอันนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับ อ่ะก็ สวดๆให้เพื่อนนะคะโอเคครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้แหละมา
ค่ะ ค่ะ
อัปเดตเรื่องราวการพัฒนาหมู่บ้านนะฮะจากทีมงาน
ค่ะ <laughs> จากทีมงาน
<laughs> บ้านห้วยจันแดงของเรานะครับก็บ๊ายบายลากันไปก่อนนะครับ
ค่ะบ๊ายบาย
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ subscribe ครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านที่กำลัง
จ้า จ้า
ทำอะไรอีกก็ไม่รู้ <laughs> โน้นนะ อ่ะไปแล้วไปแล้ว